สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทองคำกันต่อวันนี้วันที่ สิบแปด เมษายนนะ โอเค เมื่อวานเราลุ้นว่าราคาจะลงมา test หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ได้หรือเปล่าก็เรียบร้อยแล้วนะจะตบให้เรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากที่ปีนบริเวณ สองศูนย์หนึ่งสี่ ไม่ไหวก็ตบลงมา test ให้พี่แบบสวยๆเลยทีเดียวนะครับ แล้ววันนี้ดูต่อนะว่าจะไปทางไหนนั่นเองนะคะ โอเค time frame daily นะคะกรอบราคา daily เป็นที่เดิมด้านบน สองศูนย์สี่แปด ด้านล่าง หนึ่งเก้าแปดหนึ่งจุดห้าสี่ นะคะ หลังจากปรับตัวลงมา test support นี้ซ้ำนะคะทุกคน ตอนนี้สัญญาณ blue dot มานะคะก็มีนัยยะอาจจะหมายถึงว่าราคาจะเริ่มชะลอในการลงเล็กน้อยใน time frame นี้นะ ถ้าแรงขายไม่ฟื้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้แรงซื้อกับแรงขายเนี่ยไม่มีทั้งคู่เลยนะคะที่ time frame daily เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แล้วไม่มีปัจจัยกระตุ้นต่อเนี่ยราคามีโอกาสที่จะ วิ่ง sideway เป็นกรอบ ราคาเล็กๆใน time frame ย่อยนะคะ แต่ว่าเล็กแค่ไหนนั้นเดี๋ยวไปดู time frame ย่อยกว่านี้เนาะ แต่ความหวังของ time frame เอ่อ daily ก็คือถ้ามัน rebound ขึ้นก็อาจจะปรับตัวขึ้นได้ระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเช็คระยะ resistance ของ time frame ย่อยกัน มาดู time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ time frame สี่ ชั่วโมงเซตตัวอยู่ระหว่าง สองศูนย์หนึ่งสี่จุดเก้าศูนย์ ที่ขึ้นไปติดเมื่อวานไม่ผ่านแล้วก็ตบลงมานะคะ ด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดหนึ่งจุดห้าสี่ นะคะ แล้วก็ เอ่อลงมา test บริเวณนี้ยังไม่ได้ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ด้วยนะ แล้วเหมือนกับว่ามันดีดขึ้นไปแล้วมันไป test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วก็ตบกลับลงมาประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกับเด้งไปเด้งมาอยู่ในกรอบนี้นะคะ กรอบราคานี้ก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย กว่าจุดนะเห็นเล็กๆอย่างนี้นะคะ อีกไม่กี่อึดใจจบแท่นี้ก็ลุ้นต่อนะคะว่า ไอ้ time frame ย่อยเนี่ยมีโอกาสขึ้นปีนขึ้นไป test level นี้อีกรอบหนึ่งหรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้า test level นี้อีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ เอ่อติดตามดูก่อนว่าผ่านไหมนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยมันก็ คือมันกดลงมาใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้ว แล้วลงมาครั้งก่อนยังไม่ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย อ่ะ ถ้ามันไปไม่ไหวมันจะกดลงมา test ใหม่ได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะทางเทคนิค แรงซื้อแรงขายนะ แท่งปัจจุบันเนี่ยแรงซื้อก็มีเยอะกว่าแรงขายนิดนึงนะคะ แรงขายยังไม่ค่อยเยอะ แต่ว่า เรามาลุ้นกันอยู่นะคะ ว่าแท่งถัดไปเนี่ย แรงซื้อเนี่ยที่มันมีมาเล็กๆเนี่ยมันจะมาต่อหรือเปล่านั่นเองนะคะโอเค มาดู time frame เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ตอนนี้นะคะกำลัง test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะคะของ time frame นี้นะคะก็ก็คือติดอยู่ที่กรอบนี้กรอบด้านบน สองพันหนึ่ง นะคะ แล้วก็กรอบล่างคือ หนึ่งเก้าเก้าห หก ขึ้นมาแล้วเกิดสัญญาณ red dot นะคะแล้วก็อีกไปอีกนิดนึงก็คือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจวันนี้คือตรงนี้เลยนะคะทุกคน หนึ่งเก้าเก้าหก ถ้าราคาลงมา test แล้วไม่หลุดบริเวณนี้นะคะ เก้าหกถึงเก้าสาม นะคะ ยังมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไป test resistance ข้างบนได้อยู่นะคะแต่ถ้าหลุดบริเวณนี้ลงมานะคะ เก้าสาม เนี่ย ราคามีโอกาสที่จะลงมา test ซ้ำข้างล่างนะ แล้วอาจจะปรับตัวลงต่อได้ โอเค ทีนี้ถ้าปรับตัวลงต่อ support ถัดไปตรงไหนมาเช็คกัน ถัดจาก หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะคะ เลเวลถัดมาของ support คือ หนึ่งเก้าห้าเก้าจุดหกหก นะ แล้ววันนี้สุดระยะสวิงข้างล่างนะคะ อยู่ที่บริเวณราคา หนึ่งเก้าสี่เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ทีนี้มาดูข้างบนนะ เราบอกว่า time frame ย่อยเนี่ย มีโอกาสที่จะ test resistance นี้ข้างบนได้อีกอยู่เหมือนกันนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ถ้าสมมติว่ามันไปได้มากกว่า หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เนี่ย resistance สำคัญอยู่ตรงไหนบ้างเนาะ โอเค เลเวลถัดมาของ resistance สำคัญนะคะ ก็คือบริเวณนี้นะคะ จะใส่ทำไมเนี่ย สองศูนย์สองแปด ถึง สองศูนย์สามศูนย์ นะ แล้วก็ถัดมาอีกคือ สองศูนย์สี่แปด ก็คือตั้งแต่ สี่หก ถึง สี่แปด เนี่ย เป็นสุดระยะสวิงรายวันด้านบนพอดีนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ เหมือนกับว่า <coughs> วันนี้มันมีโอกาสที่จะ sideway ติดอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงมากกว่านะคะ เพราะว่าตัวที่ Daily แรงซื้อแรงขายน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าราคาปีนตรงนี้ไม่ไหวเนี่ย ก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะลงมา test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ให้จบใน time frame สี่ ชั่วโมงได้ ก็คือมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่ำกว่าหรือย่อตัวลงต่ำกว่าเดิมได้นั่นเองนะคะ ก็ติดตามดูก่อนแล้วกันว่าจะแหกออกนอกกรอบ สี่ ชั่วโมงได้หรือเปล่านั่นเองเนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปแล้ว บ๊ายบาย